มื Belgium, ENNIS, ัอนี้ก็สบายดีตอนเช้านอนสบายดีทุกคนมืัอนี้ก็มาผอเขาคือเก่าประชุมนี่ลางในถือเลยทุกคนเลยถือบ่ถืออะไรถือต้นเถอเออต้นชาของถือเลยเนาะเออมานเด้มานได้แหะมานก่อนปลี่ยนประชุมเชื่อมนะอันอันบ่เคยเอันนั้นผมเคยเอาให้ว่าว้จะได้เป็นของเขาได้เออ ออกมาผ่านไปแล้ไปได้หน่อยเจ้นี่แหละโุตรได้ปลาดุกตายแล้วตายแล้วปลาดุกแล้วนะมันคือไก่ปะได้มาหนึ่งตีคือคืนนี้ขอกัางนี่เออตัวใหญ่เลยพู้โพูโอนโอนอนเบิ่งบนดีนด้วยเลย ต oh ัวใหญ่นกหลายหลายทุกคนนะ หลางนี่มันรูดเลยนะนี่โหนี่นี่เออเออได้ละได้ละโก้ยโกยนี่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 ข้ากเออได้ล,ละอันนี้ทิ่นีอันนี้ป่านะฮะบ่เลือบป่บานี่อยู่แล้วป่านี่บ่เลอะเลยเรียบร้อยนี่ในนี่ Nói đi đúng mm. à đây này chắc chắn đi đấy chấp đi chắp đi đi chắp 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 đi đi chắp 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 ch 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 chắp ลูกเนียตนี่อเกลปอมคปาคังนี่นีโอ้ลางนี่ก็ถืออีล้วลางนี่ก็นข้อคังนี่ตัวนี้กงเออข้อคังเลยตัวนี้ง่ายเลยพูดคางเน้ไดเอฟลูได้หนี่ไดกางงไม่งเออ ลูบลูบเท่านั้นแหละลูบลูดบออลูบลูบลูอ๋อแถวนี้น่ะทุกคนป่านไม <IS together> ้ไล่ทั้งหมดดูนะไลยได้หรือไม้ไลยแถวนี้ได้หลังนี้แกเขาทำครับถือบ่อหลังนี่ ลูดส่อนหน่อไม้ลายลนะทุกคนนี่เขอาสิเอา,าเอาสิไปาทางนาอยู่นี่ครับขากับมือให้สิเอาเชื่อเปิดฟลดินงโฟล์ตินอ่ะเดี๋ยวป่าตัวเนึ่งได้ เริมแวนี้งามเลยเหนงามเลยมันเป็นผลตงน้ำลายน้ำูต้าดได้ด้วยนี่เนาะโอ้น่าอมแดงเลยขึ้นไปถึงนี้จะได้กระหอดอะไรมาทางนั่นนี่มัดหอดใช่ไหมสุดปะอย่างก็เลยขมาย

ปลาดุกเนี่ยปลากังปลาเสรซมอู้มานคือเก้านะฮาวยามเบ็ดมาในีเนาะนี่นี่นปลาตัวเล็กๆมันอยู่ดีนนะปลาดุกตัวยิ่ใหญ่ทือบอ่อ ตอนนี้เขาก็ได้ยามบิดแล้วแล, 5, 5, 5, แล้วเขาสิไปหาเลาวยามกลับแบบนี้เนาะบิดเขาก็ได้ลายโตเติาป่าประมาณสองโลนี่แหละปลาดุกแน่ปลาซึมปลากังน้ำทูมีนี่ทุกคนฝนตกว่าเม่ซืดน,นี่นะน้ำไหลนะฮะมันลงไวนะน้ำมันไหลลงมาตะพูแล้วมันลงห้วยน้อยมันชีลดไหวน้ำนะ สารนะทุกคนเอ้ยูดูที่โจทัดสารยองแค่น่อย่องแค่นะเอาเอาย่องแค่นะบอเอายองแค่กางใช่บอนี่เอา เอายังแข่งก่อนอยากไม่ยอมไม่อยากไม่ยอมคุคุณไปมาผ่า่นะี่จุคักเลยดีนะเยอะเยอะแก่นะบังได้ยังไงน้องเรื่อยเรื่อยเรื่อย Đây con, À mẹ mẹ nè. Con đang ngủ luôn này Chơi มาหลอนบ่มาหลอนเลยทื่นได้บ่ได้เนาะบ่ได้คนเล้าหลังนึงใหญ่เนาะได้ได้ได้นาหกชิปนี่เนาะหกชิปไปอือขโททุกคนเห็ดนาโต้ได้เนาะสองปลายไปเลยมียามเบ็ดแล้วแล้วเาีิมายามมองมันนี่นะเ้ายามมองก่อนเยาิไปยามกลับ ลืมมองยามเบ็ดแล้วไปยาบกับป้ยังมองปะวะมีได้บ่ป่าไงมันม่มีเนาะสมองตัวนั้นพุีิสมองตัวป่านะคือบ่ทึบื่อเป็นบ้างไงก็ไม่ยมี บุท้ทือลายปนนี้บ,บุทือเต็มใบตองบันนี้เรายำม่องแล้วครับพยายามกับหนูบ้านี้ยำเบ็ดยำม,ม่องเบ็ดมานยู่เบ็ดนะม่องประมาณสี่ห้าตัวเอาพยายามกับหนูมันบุบ้ทือจะโตเนาะบทือบอกฮิลเลอร์ขับกลิอือบุ้ทือ tôi nói đi rồi, ừ. Nụ ái mà ừ, Nụ nó, đen ừ. à, oh. cái, ừ. cái này này Áo bò lứa cả Hồi lứa nồi ninh đang lăng này điều nó lứa đen bọn này นุกหลายแต่ทุกคน,น,กนก กับหนูบดทึบน่ะบอวันนี้เราจามกับก็ได้หนูตัวเดียวย่ามนี้มใส่ดีกับมันบทึนะมันมีมาไม้ยลายเนาะมันพอได้กินอยู่คันยามเดินนึเดือนองย่ามมาไม้ยหยวยนะใส่กับมันบทื่แน่ phải hà lo giảm cá vào đây đo cùi mãi mình chạy qua cho nhau khen nó đi xuống luôn đi nè nhưng ngon rồi luôn hà ra kháng mày tôm hoặc là ตอนที่แกงเขาก็ได้ซุกแล้วเขาก็สิได้กี่ข้าวกินน้ำกี่ข้าวกินน้ำแล้วเขาชีย้ายบอลเขาสีาไปด่านบอลนี่ให้ทุกคนตามไปเบึงด่านไปใส่เพชรประการกินขามีแกงปา่านาอปปีงปลานำํำปีงปลาแต่เมื่อคืนนี่ตีนนี่นะอมีหน่อไม้ต้มนี่เอากินไปหนึ่งกินหน่อไม้ต้มเลย หอนคักเนาะมันอายุอีกขึ้นนึงกับ มาเชเตรอนาเชิแลนเ,เรียบร้อยได้บาด้บานน้บ้าครเจอาได้ฟิวไปงอหงบหินบ้าอื่นหาป่าลอดใต้หินได้อบ้านจไปไนะอ,อืบ้านปานี่กิงเหาปา่ปา,ปามาแล้วปุ๊บแล้วมันกินเขาเทงม,ง,ง,มงมึงเงมอบหินงามเออแล้วมน,นอนครัก,ก็ยายบ้านอ,อดดีกบ้านหนึง แถวนั้นแหละนึกว่าบ้างแผ่นไปเเดี๋ไปกินข้าวเทงกินพุนนะกินข้าวเทงเลยเพาะมันได้บอนงามเลยบอนชุดเบ็ดเนี่ยไม่ได้นอนนอนแถวนั้นแหละอนอนแถวนั้นสินห่างกับร้างจำพีเมตรนึงนะตอนนี้เฮาได้กินข้าวกินน้ำแล้วแล้วเฮาสี เก็บเคืองเก็บคองกู้พยอยางย้งายบ่อนไปยูด่านเนาะบันนี้คลิปนี้เราก็จบเพลงตท่นี้คลิปหน้าพะกันใหม่ขอบใจผู้ติดตามนะครับชม